เหมือนตอนนั้นช่อง3เขาทำนางงามเอง Miss Thailand World ปี 2013
อย่าบอกนะ
เป็นนางงามจ้ะ
ก็จริง
ก็ไม่คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้
Welcome to the Resume วันนี้นะคะ เราก็มีสาวมาอีกแล้ว คือคุณเมย์ นิสาชลค่ะ วันนี้คุณเมย์อยากสมัครบริษัทอ่ะ
การบินไทยที่ co กับอิมิเรตส์แล้วก็อิติฮัดกาตาร์ด้วย
โอเค
<laughs> เอามาให้หมดสายการบินยุโรปชอบ
นึกภาพเป็นแบบแอร์ไม่ออกกลัวแบบโมโหลูกค้าแล้วก็แบบ
วีนเหรอ
ผู้โดยสารแล้วก็ราดกาแฟใส่หัวเขาทำไง
ไม่มีอันนี้มันเป็นความฝันตั้งแต่เด็กอะคืออยากเป็นอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ตอนนี้ปัจจุบันเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะช่อง3
ละครล่าสุดเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรอะ
<laughs> ทุกคนเงียบ
เรื่องอะไรวะ
เยอะมากเลยนะ จริงเมย์เล่นเยอะมาก
แต่ล่าสุดในวันที่ฝนพร่างพรายปะปีเตอร์มาริโอ
ถามฉันแล้วฉันจะถามใครจ๊ะ
ช่างมันเถอะแต่ว่าเมย์เล่นหลายอันเล่นหลายอัน
อ่ะแปลว่ามีเขาเล่นเยอะมากจนแบบทุกคนน่าจะคุ้นหน้าเขาอ่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีอ่ะ ยังไม่มี
จริงเรียนจบมาจากนิเทศศาสตร์มาอ๋อ
ใช่นิเทศม.รังสิต
นิเทศเลยถือว่าก็ตรงสาย
ไม่ได้ชอบ
อ้าว
อันนี้พูดเรื่องจริงเพราะว่าเมย์อะไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกามาตอนม.6 จริงๆไม่มีใครเข้าไปม.6 กันเขาต้องไปม.5 ใช่ไหมแล้วก็กลับมาเรียนม.6
อ่ะ
แต่เมย์คือไม่ไปม.6 เมย์ลาออกเลยแล้วก็กลับมาก็คือแบบเทียบเกรดจบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเข้าที่ม.รังสิตเพราะว่ามัน entrance มันสอบมันนู่นนั่นนี่อะไรไม่ได้แล้วก็เข้ามาตอนปี1เทอม2เขาก็เลยแบบให้เรียนที่แบบม.รังสิตเข้าแบบกลางนั้นได้
อ๋อ
แต่เรียนศิลปศาสตร์เอกอิงนะเพราะว่าอยากใช้ภาษาอังกฤษแต่พอ
Oh, that's good.
ใช่แต่ว่าพอไปแล้วแบบเขาให้ drop <laughs> แล้วย้ายไปนิเทศเพราะเมย์ไม่มีเวลาเมย์เพิ่งเข้าวงการบันเทิงก็ช่วงที่เรียนม.รังสิตตั้งแต่กลับมานั่นแหละ
อ้าว ความสวยมันกระแทกตาอีกแล้ว
งงตอนนั้นสวยยังไงก่อน
แล้วตอนเด็กจริงๆแบบความฝันอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรอะไรเงี้ยตอนที่ก่อนแบบไปอเมริกา
ก็อยากเป็นแอร์
แอร์กี่นะอายุเท่านี้ได้เป็นแอร์กี่แล้วมึง
ก็อยากเป็นแอร์อยากเป็นแอร์จริงๆ
สายการบิน
การบินไทยที่ co กับอิมิเรตส์แล้วก็อิติฮัด
ขอให้มีวันนั้นนะจุดเปลี่ยนที่มาเป็นอาชีพนักแสดงจากความฝันในวันนั้นที่แบบเฮ้ยฉันแบบก็สูงก็เป็นได้แล้วก็ไม่ได้ยากนี่แล้วทำไมถึงมาเป็นนักแสดงอ่ะ
ก็ตอนนั้นคือมีผู้จัดการแหละเมื่อก่อนคือลองทำมาก็ค่อนข้างที่จะหมดแล้วในวงการบันเทิงยกเว้นการแบบเป็นนักแสดงแบบจริงๆเหมือนตอนนั้นช่อง3เขาทำนางงามเอง Miss Thailand World ปี 2013
อย่าบอกนะ
เป็นนางงามจ้ะ งงชีวิตถูกผกผันตลอดเวลา
กูอยากเห็นภาพตอนมันเป็นหนังครับ
ผอมมากน่ากลัวมากแล้วแบบงงมากไม่รู้ว่าเอาอะไรมามั่นใจมากตอนนั้นแต่คิดว่าเป็นคนที่สวยมากมาก
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณแบบเท่าไหร่เกือบ20หรอปี
โอ
2013มันก็เพิ่งกลับมาจากอเมริกาเหมือนกันอะ
้ ช่วงนั้นแสดงว่าฮอตจริงปะ
งงแล้วก็ได้เซ็นสัญญากับช่องเลยแต่ได้เป็นนางงามรูปร่างดี by Slim Concept นะคะ
กี่ปีมาแล้วกี่ปีผ่านไป
2013อะ10เท่าไหร่ปีอะ
15 ปี
15 ปี แล้วก็เติบโตมาจากแบบนั้นแหละงงมากว่าพี่ดิวมองเห็นอะไร
จากนางงามในวันนั้นสู่นักในวันนี้
นักแสดงเหรอ
ใช่ไปเติมคำในช่องว่างเองได้ไหม อยากรู้อะอยากรู้เรื่องที่แบบเรื่องเล่าที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนมีปะ
เยอะเลยนะ <laughs> เรื่องเล่าที่ไม่เคยเล่า
ขอสักเรื่องได้ไหม
อยากเอาแบบเวไหนอะแต่ส่วนใหญ่เมย์เป็นคนไม่ค่อยมีความลับอะเมย์เป็นคนที่แบบแทบจะไม่มีเลยแบบถ้าอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยเมย์จะแบบพูดทุกอย่างขนาดแนะนำตัวเองให้เพื่อนอะในวงการอย่างน้ำหนึ่งยี่หว่าที่เจอเมย์ก็ยังเล่าทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองให้เขาฟังเพื่อที่เขาจะได้คบเรา
แบไตไปเลย
เอาเป็นคนค่อนข้างที่จะเปิดเผยอะ
อืมจริงเหรอไม่มีอะไรเลยเหรอตอนกลางคืนเราเป็นยังไงอะ
แบบไหนอะ เมา
ตอนเราเป็นยังไง
เป็นบ้าอภินิหารเต็มไปหมดต้องเล่าปะเพราะว่าบางคนก็ไม่เคยเห็นเมย์ในมุมนั้นเพราะเมย์ก็ไม่เคยเพราะว่าถ้าไปย้อนดูใน IG หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นคนสวยมากๆคนนึงเลยนะไลฟ์สไตล์ดีใครจะไปรู้ว่าตอนกลางคืนมีอภินิหารแบบสุดๆใช่
จริงอะพี่นิหารจริงๆเจอมากับตาโดนมากับตัว
ไม่แต่บางทีมันก็ไปเป็นตัวเองมากก็ไม่ได้ไง
อืมใช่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 แต่ว่าเราก็อยู่ในแบบโซนที่เรา
บางทีอ่ะ
comfortable แหละอะไรเงี้ยเออมันก็เลยแบบ
ใช่ใช่จะอยู่ใน safe zone แต่ก็เคยออก safe zone ก็เป็นนะ
แต่ส่วนทางมากกับ activity and hobbies ก็คือออกกำลังกาย
อือ หือ ใช่
แล้วก็ชอบไปเที่ยวคาเฟ่ไปเที่ยวนี่คือไปเที่ยวอะไร
ไปเที่ยวทุกที่
ต่างประเทศ
ชอบใช่
ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิต
ออกกำลังกายตอนไหนอยากรู้
ออกกำลังกายโอ้โหมีแบบเริ่มมาจริงๆจังๆแบบมากๆเลยอะช่วงประมาณโควิด
อ๋อ
ไม่ออกกำลังกายเกือบทุกวัน
อ๋ออ๋อ เออมันไม่มีอะไรทำ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเบาลงเพราะว่าถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยแต่ออกกำลังกายแบบจริงๆแบบจริงๆจริงๆ
การเติบโตตั้งแต่ day one ที่เราเข้าในวงการอะสู่แบบที่ทำในตอนเนี้ยภูมิใจไหมหรือแบบ
ไม่ภูมิใจมากภูมิใจในตัวเองมากอันนี้พูดเรื่องจริงก็ไม่คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ตัวเองมีโอกาสอะเพราะว่าเมย์ว่าเรื่องนี้สำคัญในชีวิตมากเลยนะใช่
เออก็จริง อืม อืมจริงแต่สมัยนี้ใครๆเขาก็แบบว่าเออเป็นได้อะเน็ตไอดอลอะไรมันแบบ
แต่มันดีใช่ใครๆมันก็เป็นได้แต่การที่เราจะรักษาสิ่งนี้ไว้นานๆอ่ะ
position แต่เออโอ้
position แบบเนี้ยอันนี้มันคือการยากยากนะ
แล้วรู้ตัวว่าเราจะ focus on แบบอาชีพนักแสดงเนี่ยตอนไหน
ก็ตั้งแต่ที่เริ่มเข้ามาทำงานแล้วแหละพี่พิมเพราะรู้สึกืว่าแบบมันหาเงินได้อะแล้วเราก็ไม่ต้องขอพ่อขอแม่นึกออกปะเมย์ไม่ได้ขอตังค์พ่อแม่เลยตั้งแต่ที่แบบเริ่มเป็นนักแสดงตั้งแต่แบบที่เรียนมหาลัยอะ
อ ม อ่า โอ้ คนดีมาก คิดว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนเวลาทำงาน
นี่คนจริงจังอดทนทุกสถานการณ์ทำได้หมดื
อ
แต่ว่าเป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้แต่เก็บสีหน้าไม่ได้
ม อ้าวแล้วตอนแสดงอ่ะ
ไม่รู้เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแสดงออกชัดเจนว่าแบบเป็นยังไงแต่ว่าบางทีการที่เราทำงานกับคนหมู่มากอะมันทำไม่ได้ทั้งหมดไง เราไม่สามารถที่จะแบบเป็นตัวเองได้แบบ
อืม
100% แต่ไม่ได้แปลว่าเราฝืนว่าเราต้องไปเป็นคนอื่นนะแต่แบบมันก็มีสิ่งที่ควรทำกับไม่ควรทำอะแต่เมย์ก็แบบทำได้บ้างไม่ได้บ้างมนุษย์คนนึงอะเนาะถูกป่ะ
อ่ะถูกต้อง อืม จริงก็เนี่ยขยันอดทนได้หมดทุกสถานการณ์
อยู่ง่ายกินง่าย
เอออยู่ไม่จริงจริงตั้งใจจริงจังไม่จริงโจ้
อยู่ง่ายกินง่าย จริงจังไม่จริงโจ้
ข้อดีข้อเสียตัวเองก็คือ
ข้อดีหรอ
มีป่ะเหอะ
มีเมย์เป็นคนขยัน เมย์ friendly เมย์เข้ากับคนได้ง่ายอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆ
นี่ก็ถือว่าเป็น ข้อดีจริงๆเออข้อเสียก็คือพิจารณาไม่ได้จริงมีสถานการณ์ไหนล่ะที่แบบ
ก็ถือว่าเป็นข้อดีของตัวเอง เก็บสีหน้าไม่ได้ ตอนเนี้ย
เราคิดว่าถ้าไม่ได้ทำอาชีพนักแสดงเป็นแอร์แล้วมีอาชีพอื่นอีกไหมที่แบบคิดว่าเพ้อๆเลยถ้าเป็นได้ก็อยากลองสักครั้งหนึ่งว่ะ
อยากไม่ทำอะไรแล้วมีเงิน
ใครก็อยากเป็นอย่างนั้นป่ะ
รอเล่น
ฉันว่าอาชีพหนึ่งที่เหมาะกับเธอมากๆคืออะไรปะพวกแบบอเมริเย่อะไรที่แบบอะไรสักอย่างที่เขาชิมไวน์อ่ะ
หรอไม่เป็นคนกินเก่งขนาดนั้นเลยหรอ
เอ อ โอ้โหสุดๆไปเลย
ก็ชอบกินอยู่
กูก็ชอบค่ะ objective ในชีวิตมีไหม
ก็ใช้ชีวิตแบบทุกวันอะไม่รู้สิว่าเกิดมาครั้งหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างอะก็แค่ต้องใช้ชีวิตให้ดีแค่นั้นแหละเมย์ใช้ชีวิตผ่านมาแบบค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าค่อนข้างเยอะที่แบบว่าเจออะไรมาเยอะอะเมย์ว่าแบบโหกว่าเมย์จะผ่านมาแล้วกว่าเมย์จะยืนเป็นเมย์แบบตรงนี้ได้อะเมย์ว่าเมย์ก็คือผู้หญิงที่แข็งแกร่งคนหนึ่งอะซึ่งบางทีแบบก็จะมีแต่คนใกล้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบรู้ว่าเราแบบเจออะไรมาแบบนู่นนั่นนี่แต่ว่าเมย์ว่าเมย์ก็ใช้ชีวิตของตัวเองได้ค่อนข้างดีนะก็ไม่เสียใจกับอะไรอะแค่ต้องใช้ชีวิตให้มันเป็นไปอะ
อืม เออดีอ่ะเมย์ก็มีสาระอยู่เนี่ยว่าสั้นอ่ะมีอะไรจะแนะนำเพื่อนเพื่อนที่ดู The Resume
ชีวิตใช้ซะ
ใช้กันยังคะใช้กันครบยังคะ
<laughs> แต่เมย์หยุดบ้าง
เพื่อนบอกให้ฟังว่าทุกคนเป็นห่วงสุขภาพเลยค่ะ
ก็แบบมี limit อยู่ไงชีวิตเกินร้อย
ก็วันนี้ก็ได้สาระกับเมย์ซึ่ง incredibly แบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้สาระจากเมย์ขอบคุณที่มา The Resume ของเรานะคะ
เราจะรับไหมคะ
ก็เดี๋ยวขอไป discuss กับบอร์ดผู้บริหารก่อนแล้ว we'll come back to you again if I get the answer
แต่ไม่รับก็ไม่เป็นไรนะคะ
<laughs> ก็ใช้ชีวิตไปค่ะ
ไม่ติด
ชอบมากขอบคุณแมนิสามากค่ะ ขอบคุณมากที่มานะ
ขอบคุณค่ะ